มาทักทายพี่น้องตอน แดดลมลมตกครับ สิพามาเบิง บอนสีพามาเบิงดอกสิมาเอา บอนสีไปปลูกบอนสีที่ว่า อ่าเกิดเองนั่นแหละที่เป็นติดมาน้ำ ติดมาน้ำไอ้หัวหัวที่ เทถิ่มนะครับ เดี๋ยววันนี้สิภาพเอาไปใส่กระถางไว้นะครับเห็นมันกัดสีดี นะครับกัดสีดีก็เลยสิเอาไป ใส่กระถางไว้อย่างน้อยเสียดายเพิ่นนะครับเสียดายเพิ่น เดี๋ยวสิให้พี่น้องเบิ้งนะครับนะ เดี๋ยวเสียเบิ้ง งามๆเลยมื้อนี้สิมีอยู่สามต้นนะสามต้นนะครับ นี่ที่เป็นต้นแรกครับต้นแรกต้นแรกนะครับเป็นชายชนนะครับชายชน ดินกับสีออกเบิดแล้วล่ะ เหลือหัวอยู่น้อยเดียวเหลือหัวอยู่น้อยเดียว เหลือหัวอยู่น้อยเดียว สีมีอยู่เอ่อมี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 หากอยู่ยักน้อยครับมีหากอยู่กับติดติดครับติดเพิ่งเพิ่นกัดสี กัดสีสวยๆก็เลย เสียดายนะครับเสียดายเดี๋ยวจะไปอนุบาลไว้ อนุบาลไว้ ครับ อนุบาลไว้นี่หนึ่งต้นนะครับหนึ่งต้นต้นแรกมือนี้ ก็สิมี อันนี้ก็สิมี เดี๋ยวเอาไม้ออกก็ เสียมือขุดเอาเลยครับบ่ได้เอาเสียมมันนั่นดอก ครับ นี่ก็สิเป็นชายชนนะครับชายชน ก็สิดึงเอาดอกดึงเอา เอาดินเอาดินเก่าไปน้ำจังน้อยนะครับ เพื่อว่า อ่าไปกระทบกระเทือนครับ รากคนแต่จริงๆต้องล้างออกดีครับ ต้องล้างหากล้างอย่างออกดีนะครับเบื้องเงาเพิ่น นะครับเบื้องเงาเพิ่น ดินกับล่างแข็งครับก็เลย บ่ค่อย แตกใบดีปานใดแต่ว่าใบใหม่มานี่ก็ กัดสีแล้วนะครับกัดสีแล้วเดี๋ยวสิไปเอาไปอนุบาลไว้นะครับนะ เบื้องทรงทรงสีงามอยู่แต่ว่าถ้าดูแลดีๆก็ บ่แน่คือกันนะครับอันนี้คือหนึ่งนะครับหนึ่งอันที่สองอันที่สอง อันนี้ก็สิเป็น รัตนสินนะครับรัตนสินอีกตัวหนึ่งสิเป็นรัตนสินแต่สิ ดินบ่ ดินบ่แข็งนะครับดินบ่แข็ง ดินบ่แข็งนะครับนี่ก็ได้ละ อืมหัวใหญ่อยู่ครับหัวใหญ่อยู่ก็เสียวลงทั้งหัวนี่แหละ เพื่อให้เพิ่นแตกพุ่มแตกอย่างดีๆนะครับ กัดสีดีครับรัตนสินนี่ กัดสีดีอ่าต้น การนี่ก็อาจจะต้องตัดทิ่มนะครับตัดทิ่มเพราะว่า น่าจะใกล้ที่ ทิ่มใบแล้วแหละนะครับก็เสียวต่อใบ เก่าๆหน่อยๆไว้ ไปเก่าๆหน่อยๆไว้นี่เห็นบ่ไอ้ต้นไม้กำลังงอกขึ้นมาก็มี อาจจะ อาจจะต้องตัดหัวออกก็ได้ ตัดหัวออกได้ก็ยังคือเก่าครับเพราะว่า เพิ่นมีอาหารอยู่ ข้างๆกันก็สิมี ชายชนนะครับชายชนแต่ว่าบ่ทันกัดสีแล้วที่ทิ่มไว้นี้ก่อนเอาไว้นี่ก่อน เดี๋ยวไปเบิ่งต้นที่ แดงๆนี่กันนะครับเอาพวกนี้ก่อนนะครับเอาชุบนี้ก่อนนะครับ เดี๋ยวจะไปวนกระถางไปลงกับกระถางน้ำกันครับพี่น้องไปเอาลงกระถางน้ำกันครับไป